วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับแชมเปี้ยนตัวใหม่ที่ผมค่อนข้างจะ hype พอสมควรนั่นเลยครับผม Taliyah นั่นเองนะฮะ เป็น What the fuck is going on man? นี่อะไรเนี่ย <laughs> โอเคครับ Taliyah ครับผมเราจะมาทดสอบกันในเซิร์ฟเวอร์ PBE วันนี้อย่างเช่นเคยครับผม Nakgamer คงจะพูดทุกครั้งนะฮะว่า
Stone start an avalanche.
เวลาจะเล่นทาริยาเออไม่ใช่ เวลาจะเล่นในเซิร์ฟเวอร์ PBE เนี่ยผมจะไม่เล่นกับคนนะครับ เพราะว่า lag นะฮะ ดู ping ได้ครับ 222 นี่ lag ชิบหายนะครับ โอเคฮะ เรามาดูตัว Taliyah กันดีกว่าฮะ เป็นแชมเปี้ยนตัวใหม่ที่ skin น่ารักโมเอมากเลยดูสิ ผมยาว ponytail นะฮะ Passive Skill ของเธอนะฮะเมื่อเกิดเราวิ่งตามขอบนะฮะผมเราจะสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ยุดด้วยยุทธวิธีการโผแบบ surfboard นะฮะสำหรับใครที่เคยเล่นพวกเล่นกีฬาแบบประเภทสเก็ตบอร์ดนะคงจะชอบเธอน่าดูเพราะว่ามันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อย่างมากในการนั่งสเก็ตบอร์ดแต่เมื่อเราออกจากพื้นที่ขอบกำแพงนะ เธอก็จะหยุดใช้ passive แล้ววิ่งลงมาวิ่งบนพื้นเหมือนกับปุถุชนคนธรรมดานั่นเองนะครับ
Staying in one place.
มาดู skill แรกนะฮะมันจะมี passive ตัวหนึ่งที่ไม่ใช่สิ อันนี้ก็จะเป็นการเนี่ยท่านะฮะ threaded volley นะฮะ เป็นการปาหินนะผมขว้างหินห้าก้อนไปใส่ศัตรูนั่นเอง
Traded dunes of sand for drifts of snow.
มันจะ ยิงอย่างเงี้ยครับ นั่นแหละฮะ
Sparrow flies against the wind.
เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันดูนะฮะ ผมยังไม่เคยลองตัวนี้จริงจังนะ แต่ว่าแค่ cast spell แม่งก็มันแล้ววะ
Throw another rock!
ยิงแม่งเลยยิงแม่งถ้าเราอยู่ในวงขอบวงกลมนี้นะครับผมจะทำให้เราไม่สามารถยิงหินติดต่อกันได้ 5 ก้อนนะ เพราะถ้าคุณดูเสียถ้าเกิดเราอยู่ในพื้นที่ของ working ground นะฮะจะได้สามารถยิงได้แค่ก้อนเดียวเห็นไหมอ๋อแต่เราจะได้ movement speed เพิ่มขึ้น 11%เมื่อเราอยู่บนไอ้ working ground นะฮะ แต่ว่า1ไอตัวการที่เรายิงเข้าไป 1 นัดเนี่ย มันจะทำให้ไอเจ้าตัว mana ที่เราใช้ไปได้แค่ครึ่งเดียวนั่นเองนะครับ ไอตัว knock up เนี่ยเมื่อเรา cast ลงไปบนพื้นเนี่ยปุ๊บเราสามารถเลือกทิศทางในการที่มันจะให้ดีดออกไปทางไหนได้นะครับผมอย่างเช่นอย่างนี้ฮะ นะโอ้โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ skill 3นะครับผมskill A นั่นเองเป็น skill ที่เมื่อเรา cast ลงไปบนพื้นเนี่ย มันจะสร้างเป็นมันจะปูพรมพื้นหินนะทำให้เกิดการ slow แชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามนั่นเอง แล้วก็ทำให้ เราสามารถจะทำ damage อีกครั้งหนึ่งเมื่อหินระเบิดนั่นเองอย่างนี้ครับเดี๋ยวนะ โอ้ใช้ยากเหมือนกันนะเนี่ย
Stepping on fresh soil at an end.
ไปฮะ วิธีการเคลื่อนที่เร็วฮะ ไปตามขอบกำแพงครับ เราจะเล่น surfboard ไปอย่างน่ารักนั่นเอง เสียดายที่ตัว Taliyah นะฮะยังไม่มี Splash Art ของตัว skin เฟรยอสให้เราเห็นใน PBE นะฮะ ตอนนี้ผมก็แค่หยิบออกมาใช้เพราะมันสวยดีนะครับ ponytail สีขาวนั่นเองครับ เราสามารถไต่ไปตามขอบกำแพงได้อย่างนี้ครับผม แล้วเมื่อเราออกมามันก็จะหยุด เห็นไหมฮะ
Distance means so little,
ไต่ไปตามขอบกำแพงได้
so much.
ไม่บวกต่อแล้วลูกเฮ้ยบอดทำตัวให้มันน่ารักหน่อยดิ นั่นแหละเออ ครับเรียบร้อย เราสังเกตว่ามันเป็นแชมเปี้ยนที่สามารถโรมมิ่งไปตามเลนได้ค่อนข้างดีด้วย passive skill ที่ว่าเล่น surfboard ไปตามขอบกำแพงนะฮะ เห็นไหมฮะ ดีงามน่ารักมากนะครับผม ผมชอบ lore ของเจ้าทาริยามากเลยนะฮะ เพราะว่าตัว lore ของมันเนี่ย มันเป็นสาวน้อยเวทมนต์นะครับ <laughs> จะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะ
I know all of this will lead
ฮัลโหลไม่เอานะ อย่าไล่เรา เราขอโทษ passive ทำงาน ทำงาน passive passive ไขทิ้งเลย skill Q นะ ไม่ต้องล็อกนะฮะ
And I must answer.
มันไม่จำเป็นต้องล็อกนะครับผม เพราะว่า skill นี้มันจะสามารถที่จะ ว้าวว้าวว้าว เอา what the fuck what the actual fuck เออบอทนี่มันบอทจริงๆเลยให้ตายสิ คือที่ผมทราบมา ultimate ของเจ้าทาริยานี่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากในการที่จะแบ่งสัดส่วนฝั่งตรงข้ามได้ดีนะครับผม Knock up ของทาริยาเนี่ยสามารถที่จะ cast ลงพื้นแล้วถ้าเกิดเราไม่จำเป็นต้องเลือกอะไรก็ได้นะฮะแบบว่าเราสามารถให้มันดีดขึ้นฟ้าแบบตรงๆ เหมือนกับอลิสตาทุบพื้นได้เลยนะเรามาดู ultimate ของเจ้าทาริยากันดีกว่าครับว่านางจะสามารถทำอะไรได้มั่ง เห็นไหมครับผม เมื่อผม cast spell ultimate นะฮะมันจะสร้างพื้นที่ออกมาอย่างนี้ครับเพื่อปิดกั้นอ้าวมันไม่วิ่งไปมันนี้วะ ปกติมันนะมันควรจะวิ่งไปตามนี้ทำไมไม่วิ่งวะ ในเอาเดี๋ยวนะ ก็ในคลิปมันวิ่งตามกำแพงไปนี่มันไม่วิ่งอ่ะงงเลย <laughs> แต่ว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนสหาย ดีแม่งดีแม่ง
I guess ice it is.
passive ทำงานสไลด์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  โอ้
The greatest danger lies beneath the ice.
ไม่มานะหมด ไม่ตายทำไมเสียใจ โอเค มันควรที่จะพุ่งไปตามกำแพงสิทำไมมันไม่พุ่งวะ หรือว่าผมกดคลิกขวาก่อนทาริยาตาม lore ของมันนะฮะมันเป็นลูกศิษย์ของยาสุโอะนะครับผมที่ไปเจอที่ไอโอเนียนะ ถ้าเกิดใครได้ลองอ่านในเซิร์ฟเวอร์ NA จะมีพวกประวัติของเธอโผล่มานิดหน่อยแล้วนะฮะ ซึ่งก็เห็นว่า ค่อนข้างที่จะเคารพยาสุโอะพอสมควรเลย เพราะว่าเขาเป็น master นะฮะ master ยาสุโอะ นะครับ
True learning is just a
วิธีการใช้ก็คือเรา cast knock up ขึ้นมานะฮะ แล้วก็เราเปิด skill E ก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อย cast knock up แล้วดีดกลับมาบนหินนะฮะ ซึ่งจะทำให้ศัตรูที่ติด slow แล้วถูกดีดกลับมา มารับ damage อีกครั้งหนึ่งของไอ้ Unravel Earth ต่อนะครับ แล้วก็ใช้ Q ฆ่าต่อได้เลย ลองใช้กันดูฮะ
Time to go with the
ปุ๊บปุ๊บ The fuck man
Sparrow flies against the wind.
เจ้าวัวมานี่ เจ้าวัว วัว วัวโว้ยวัว วัว เฮ้ย เพิ่งรู้ว่าถ้าอันนี้ของมัน ถ้าผมเพิ่งรู้ว่าถ้า skill Q ของ ทาริยาเมื่อเราโดน knock up หรือว่า CC มันจะไม่หยุด cast นะ ถ้าเกิดเรา มันสามารถยิงได้ 5 นัดต่อเนื่องโดยที่ไม่หยุด cast นะฮะ เจ๋งว่ะ เห็นไหมแม้ผมจะโดน knock up ยังไง ผมก็สามารถที่จะยิง cast spell Q ได้อย่างต่อเนื่องนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราโดน damage อยู่ตลอดเวลา passive skill ของทาริยาจะไม่ทำงานนะครับผม ไอ้ท่าขึ้นเล่น surfboard นะฮะมันจะไม่ทำงานนะครับ
Every stone my thread.
มาลองดูกันนะฮะ
How's this for throwing stones? Grains of sand
เดี๋ยวนะมันไม่ดีนะเสียใจ
hides
ไอ้เหี้ยกำแพงปิดทางตัวเองไอ้บ้าเฮ้ยโย่มันแล้ว โอ้เดี๋ยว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 ขอโทษครับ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  I'm sorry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  จ้าเด็กๆเอาไปดีไปดี
I
เย้ เฮ้ย
know all of this
เพื่อนกำลังได้รับความเดือดร้อน Nakgamer มาแล้ว
Time to divide
บิน เอ้าไม่บินไปวะ
Stay warm to keep moving.
เมื่อเรากดใช้แล้วเราต้องกด R ทีนึงเพื่อที่จะทำการไต่ไอ้อ๋อกู get แล้วกูใช้ไปแล้วเอาอีกทีนึงดิ เดี๋ยวรอบหน้าต้องใช้ได้ฮะเราต้องไต่กำแพงให้เป็นนะฮะ
The warmth of the desert calls me home.
เจ้ากวางน่ารักดี
There's no place like home.
บิน วู้ วู้
World is a tapestry of our own making.
เดี๋ยว ผมมาไกลไป โอเค แม้จะโดน knock up ก็ยังยิงได้นะ โคตรดีอ่ะ บอกเลย ขี้โกงเหี้ยๆนะฮะ ก็พอหอมปากหอมคอครับผมกับการ Review นะฮะ เจ้าทาริยาแชมเปี้ยนตัวใหม่เลยนะฮะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบใจนะกับเจ้าแชมเปี้ยนตัวนี้นะฮะ ก็ ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Surrender at 20 หรือว่า League of Legends Server NA นะฮะ Official Website เองนะครับ วันนี้ผม Nakgamer ก็ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ก็
Holds infinite potential.
happy หลาๆนะทุกคน bye bye.